โอบ นิธิ โพสต์รูป ปรางกัญญ์ณรัณ ลงไอจีส่วนตัวที่มีไว้สำหรับโพสต์ภาพถ่ายฝีมือตนเองโดยเฉพาะ พร้อมกับแคปชั่นที่กองเชียร์กรี๊ดสลบ หลังจากสัมพันธ์เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ สำหรับปรางกัญญ์ณรัณกับโอบ นิธิที่มีข่าวเมาว่าไปเที่ยวภูเก็ตด้วยกัน และล่าสุดเพิ่งไปทริปเกาหลีเกาใจมาอีกด้วย แต่ทั้งคู่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการออกสื่อว่าคบหาดูใจกันแต่อย่างใด ในขณะที่ฝ่ายชายยอมรับกับสื่อตรงๆแล้วว่าตามจีบสาวปรางอยู่อยู่ในสถานะที่กำลังพัฒนา ล่าสุดรักต้องเปิด โอบ นิธิ โพสต์รูป ปรางกัญญ์ณรัณ ลงไอจีภาพถ่ายส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นว่า This is the real, no private anymore งานนี้เพื่อนสนิทอย่าง เจเจกฤษณภูมิ เข้ามาคอมเมนต์แซวแบบสั้นๆว่า ครับ